ค่ะวันนี้นะคะก็อุ้ยจะมารีวิวพัสดุนะคะมาเออเป็นของที่ขายด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ของไทยนะคะนี่เป็นพัสดุ แต่ว่าเราที่จริง ที่อยู่อยู่ตรงนี้นะคะ นี่เป็นพัสดุนะ อี เอส ส่งมาแพงเหมือนกันนะคะของจะซื้อมาขายนะคะ แล้วก็มีจากร้านพี่แฟนต้านะคะ แล้วก็
ป้าบอกว่าป้าอยากกินขนมขับเองเข้าด้านหลัง
ก็ แล้วก็ร้านนี้ร้านเดียวกันนะคะ เป็น จากร้านอะไรก็ไม่รู้ มันอะไร
ตรงที่เข้ากาญจนา
squishy dot com อะค่ะ
ด้านหลังตลาด
แล้วก็นี้ก็เป็นที่เทรดกันไว้นะคะ ก็เดี๋ยว
ก่อนแล้วป้ามาใหญ่
มาแกะของพี่แฟนกันก่อนดีกว่าเนาะ โอเคแป๊บหนึ่งนะคะ ชุบชุบอืม มาถ่ายตรงนี้ดีกว่า โอเค โอเคไหมโอเคค่ะ ก็มาแกะของพี่แฟนกันนะ
ป้าอยู่แถว
แกะแกะแป๊บแป๊บ นี่นะคะกันไกร
ถ้าไม่ซื้อไก่ให้ก็ไม่ซื้อนะกินหรอก
นี้เรายังไม่ได้โอนเลยนะ พี่แฟนส่งมาให้ก่อนคือแบบฟินอะ พี่แฟนแบบใจดีเวอร์อะค่ะ ไม่กลัวเราโกงเลยอะอืม
เหนื่อยอะลูกไป
เป็นแบบตีนเป็ดแซมมี่ แซมมี่ แซมมี่ดูพี่แฟนน่าจะบีบเยอะอยู่ค่ะ น่าจะเป็นแบบไส้คาราเมลล่ามั้ง ของแซมมี่นะคะแพะ อืม มาดูพัสดุต่อไปกันนะคะ ก็จะเป็นของที่เทรดกันไว้ดีกว่า อืม ก็เดี๋ยวมาแกะกัน ก็แกะกันเร็วนิดนึงนะคะคลิปนี้เพราะเราขี้เกียจรอโหลดนานนะคะ เออเดี๋ยวขอเก็บของก่อนอืม มาดูที่เทรดกันไว้นะคะ เป็นบันโอ้โหเล็กเวอร์
แม่บอกแม่อย่าพูดจาแบบนี้กินข้าวต้ม
แพ็กเกจยับด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเอ้ยสติชเล็กกว่าที่คิดนะคะ ก็คือแบบตอนแรกเราจะซื้อนะคะ เพราะว่า อืมดูตอนนี้ดิ ก็ไม่เป็นไร แลกกับ Hello Kitty แต่ว่าไม่มีอันนี้นะคะ นี่เป็นบันค่ะที่เทกันไว้นะคะ ตอนนี้มาดูของขายกันก่อนเลยเป็นกล่อง กล่องนี่เป็นอะไรที่แบบแกะยากมาก เดี๋ยวตัดตรงนี้ค่ะ ค่ะ คือที่เราไม่ได้ถ่าย
ไปลงไปเดี๋ยวแม่เปิดลมให้
แบบ หยุดหยุดหรือว่าตัดต่อเพราะว่า iPad เขาดูหนังกันอยู่นะคะ ก็ เลยอดถ่ายใน iPad ก็ต้องถ่ายในโทรศัพท์ตัวเอง ค่ะมันเป็นอะไรที่เครียด เออ เออเอ้ยมาแล้ว มันมาแล้ว เออ Jumbo Panda นะคะ เอ้ยวันนี้คือแบบ squishy มากเลย นี่ Jumbo Panda อีกอันนึง แล้วก็ Jumbo Brush Bun แล้วก็จะมี Jumbo Brush Bun เหมือนกันนะคะ ร้านนี้ขายถูกมากเลย แล้วก็มาดูพัสดุสุดท้ายก็คือร้านเดียวกับเมื่อกี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวขอเอาใส่กล่องไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าคือกล่องเขาไม่พอก็เลยส่งมาสองพัสดุ
อะไรสีฟ้าๆวะเนี่ย
นะคะ
อะไร
รู้สึกร้อนมาก เพราะว่าเขากวาดบ้านนะคะ ก็เลยต้องปิดพัดลมปิดแอร์ไป แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเปิดพัดลม โอเค ตอนนี้ อุ๊ยโทษจ้ะ ตอนนี้คือแบบรกมากสำหรับสกุชชี่นะคะ นี่นะคะ เป็นอุ๊ยแบบเล็กอะ Hello Kitty ได้เห็นไหม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกล้องมันเป็นไรวะนี่ โทรศัพท์เรามันตั้งไม่ค่อยได้นะคะเนี่ย นี่ของลูกค้าแน่เลยยังไม่มีคนสั่งนะคะ สนใจก็แอดไลน์โอเค
เอาวิ่งวิ่ง
บายบายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไป